คณิตศาสตร์ ป ห้า เศษส่วนตอนที่หนึ่ง ข้อสี่ ข้อหนึ่งถึงสิบแปด คอร์สสอนออนไลน์ภาษาไทย บายคุณครูใหญ่ อาจารย์ธนกฤษศรีใส เรียนภาษาไทยกับคุณครูใหญ่ อ่านออกเขียนได้แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ สนใจโทร ศูนย์ แปด สอง ห้า สี่ หนึ่ง เจ็ด เก้า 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 คณิตศาสตร์ ป ห้า เศษส่วนตอนที่หนึ่ง ข้อสี่ จงเปรียบเทียบเศษส่วนแต่ละข้อต่อไปนี้ โดยใช้เครื่องหมายมากกว่า น้อยกว่า หรือเท่ากับ ข้อเจ็ด เศษสิบเอ็ด ส่วนยี่สิบเอ็ด กับเศษสี่ส่วนเจ็ดนะคะ เป็นการเปรียบเทียบเศษส่วนค่ะ ในการเปรียบเทียบเศษส่วนให้นักเรียนดูตัวส่วนค่ะ ตัวส่วนจำนวนแรกเป็นยี่สิบเอ็ด จำนวนด้านหลังเป็นเจ็ดนะคะ แบบนี้ยังเปรียบเทียบกันไม่ได้ ต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันก่อนค่ะ เราดูยี่สิบเอ็ดกับเจ็ด อะไรมากกว่ากันคะ ยี่สิบเอ็ด นะคะ เราก็ต้องทำเจ็ดให้เป็นยี่สิบเอ็ด ทำได้ไหมคะ ทำได้นะคะ ก็คือเจ็ดต้องคูณด้วยสามนะคะ เจ็ดคูณสามเป็นยี่สิบเอ็ด เพราะฉะนั้นจำนวนด้านหน้าเนี่ยไม่ต้องเปลี่ยนใดๆเลย ก็คือเศษสิบเอ็ด ส่วนยี่สิบเอ็ด คงไว้เหมือนเดิมนะคะ ค่ะ เศษสิบเอ็ด ส่วนยี่สิบเอ็ด คงไว้เหมือนเดิมนะคะ เศษสี่ส่วนเจ็ด นักเรียนต้องเปลี่ยนเจ็ดให้เป็นยี่สิบเอ็ดนะคะ ก็คือเจ็ดคูณด้วยสาม นำสามมาคูณข้างล่างก็นำสามมาคูณข้างบนนะคะ ก็จะได้เจ็ดคูณสามเป็นยี่สิบเอ็ด ด้านบนสี่คูณสามเป็นสิบสอง ได้เศษสิบสองส่วนยี่สิบเอ็ดนะคะ ก็จะได้ว่าเศษสิบเอ็ดส่วนยี่สิบเอ็ดน้อยกว่าเศษสิบสองส่วนยี่สิบเอ็ด ตัวส่วนเป็นยี่สิบเอ็ดเหมือนกันแล้วนะคะ คราวนี้ก็ดูตัวเศษก็คือสิบเอ็ดน้อยกว่าสิบสองนั่นเองนะคะ ก็จะได้เศษสิบเอ็ดส่วนยี่สิบเอ็ดน้อยกว่าเศษสิบสองส่วนยี่สิบเอ็ดค่ะ คราวนี้เราก็มาดูที่เราคิดได้แล้วเศษสิบเอ็ดส่วนยี่สิบเอ็ดน้อยกว่าเศษสิบสองส่วนยี่สิบเอ็ด นะคะ จำนวนด้านหน้าเนี่ยเราไม่ได้เปลี่ยนมาจากจำนวนใดมันก็คือเศษสิบเอ็ดส่วนยี่สิบเอ็ด นะคะก็ต้องน้อยกว่าเศษสี่ส่วนเจ็ด ตามโจทย์ นะคะ ใส่เครื่องหมายน้อยกว่าค่ะ ข้อเจ็ด เศษสิบเอ็ด ส่วนยี่สิบเอ็ด น้อยกว่าเศษสี่ส่วนเจ็ดค่ะ ใส่เครื่องหมายน้อยกว่าค่ะ